ใหม่ซึ้งใจ เต๋อปกป้องอยู่เคียงข้าง จนโดนดราม่าไปด้วย เจอดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน สำหรับใหม่ดาวิกา โพสต์ร่ายยาวในไอจีขอปกป้องตัวเองบ้าง ยืนยันไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยโกหก และไม่เคยติดค้างใคร ล่าสุดใหม่ เปิดใจสาเหตุที่โพสต์ ปกติที่ผ่านมาจะนิ่งเฉย ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ถึงจุดที่ขอปกป้องตัวเองบ้าง ขอพูดในมุมของตัวเองที่ไม่กระทบใคร โพสต์ไปแล้วก็สบายใจ ถือว่าปลดล็อก คิดว่าต้องจบได้แล้ว อยากข้ามผ่านเรื่องนี้แล้ว ใหม่บอกว่าเราเปลี่ยนใจ หรือบังคับความรู้สึกใครไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไป ขอโฟกัสคนรอบตัว ที่รู้จักเราจริงๆว่าเป็นคนยังไงดีกว่า ขอบคุณและจะไม่ลืมคนที่อยู่ข้างๆ แม้ในวันที่เราพลาด ไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว เดินหน้าต่อไป ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจ ซึ้งใจแฟนหนุ่ม เต๋อฉันทวิชช์ออกมาปกป้อง และให้กำลังใจคอยรับฟังทุกเรื่อง ร่วมสุขร่วมทุกข์แชร์กันตลอด ส่วนที่หนุ่มเต๋อโดนดราม่าไปด้วย ใหม่ยอมรับว่าเห็นอยู่เหมือนกัน แต่ขอร้องอย่าว่าพี่เต๋อ มองว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นมุมมองของผู้ใหญ่ มีเหตุและผลของมัน สำหรับคนที่คิดต่างก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป